เป็นตำรวจหรือเป็นนายพราน
ตำรวจ
โอ้โหจับโจรได้แล้วใช่ไหมคะ มีคนขโมยก้อนหินสีเขียวๆไปค่ะ
โอเคได้
ก้อนหินสีเขียวนะคะ
โอเค
ก้อนหินสีเขียวอยู่ไหนนะ
ถืออันนี้ไว้ได้ไหม
ใช่ครับ
เลย อันนี้มีทำไม
ครับ
แล้วก็เอาเชือก
โอ้ยกว่าจะจับโจรได้โจรหนีไปแล้วค่ะคุณ ก้อนหินสีเขียวอยู่ไหนคะคุณตำรวจช่วยตามหาให้ด้วยค่ะ
นายก
มันมีค่ามากค่ะ
นายกครับ
ครับ ก้อนหินสีเขียวเห็นคนร้ายมาทางนี้ค่ะสองอยู่ไหนน่ะ
วันที่สองเมื่อกี้เราเจอแล้วนั่นไงอยู่ในประตู อันนี้จะโดนไหม ไม่โดน ต้องเอากว่านี้อีก
ไม่โดน
ทำไมมันพุ่งไปขนาดนี้ โอ้ย
โอ้ย
เห็นไหม
เห็นไหม
นั่นมันตัวแบบเนี้ย เรียบร้อย โอเค
โอเค หาตำรวจเออหาผู้ร้ายค่ะ
โอเคเจอหนึ่งตัว ต้องเจอสองคน
ตกลงเขาเป็นตัวหรือเป็นคน โอ้ นั่น
โอ้เจอแล้ว
เจอยัง
เจอแล้ว
จัดการ
เจอแล้ว
อืมอืม
นี่ไง
เท่าไหร่คะ
สิบหกกับสิบแปด
อืมเดี๋ยวดูหน่อย
เรียบร้อย
โอเค
โอเคเราทิ้งไว้ที่
ครับ ตามหาผู้ร้ายกันค่ะ
เจอหนึ่งตัว
ไหนอะ
หนึ่งตัว เจอหนึ่งตัว เจอหนึ่งตัวครับ
ยิงก่อนเลยครับเดี๋ยวเขาหนีไปครับ
โอเคครับ สองตัวอยู่ไหน
คุณตำรวจก็ต้องหาเองนะคะ เขาจะหนีไปแล้ว โอเค
ดูเลขอะไร
คนที่สองอยู่ไหนนะ
ดูเลขอะไร
โอ้ยิงโดน
สิบหก
ติดเลยเหรอ
ใช่สิบหกเรียบร้อย
ครับ
สิบหกตา อะไร
คุณตำรวจคะหนังสือเบนเทนหายไปค่ะ
เดี๋ยวอยู่ อยู่ที่ตู้เย็น
เหรอเก็บมาให้หน่อยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ตามหาผู้ร้ายกันนะคะ
ซ่อนคนร้ายก่อน
ครับผม ลิง
ละ
ลิง
ทำไมไม่มีโทรศัพท์เลย
วอเหรอ วอหนึ่งเรียกว่าสอง
มาถึงเรื่องว่าสอง
คุณตำรวจ
อะไร
หน้ากากกัปตันอเมริกากับหมูหายไปค่ะ
โอเคได้เลย พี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  เอ๊ะ
หน้ากากกัปตันอเมริกา เจอแล้วเหรอคะ
กับตันยู
หมูค่ะหมูหนึ่งตัวค่ะ หมูตัวสีส้มนะคะ มีตรงไหนสีส้มบ้าง มีอะไรสีส้มบ้าง
ไหน
พี่นนท์เห็นอะไรสีส้มบ้าง
มันไม่เห็นอะไรส้มส้ม ไม่เห็นยังไม่เห็นแต่ถุงสีเพราะแต่
<laughs> ครบแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวไปหาผู้ร้ายกันนะ
โอเค
เจอยังคะ
เจอแล้ว
ไม่โดนค่ะ มองผู้ร้ายหนีค่ะไปไหม อืมฮึ
เนี่ย
จับได้ไหมคะ
ฮะ
จับได้ไหมคะ
อยากได้
ได้อยู่ไหนคะ
อ๋อเจอแล้วหนึ่งคน
ครับ
ไม่ใช่อีก
เราต้องมีโล่ด้วยเหรอ
ผมก็ใช้โซ
แล้วจะเอาอะไรถือปืนคะคุณตำรวจ ไปค่ะ จับผู้ร้ายกันค่ะ อืม คุณตำรวจคะ มีรถกระบะสีส้มกับเฮลิคอปเตอร์หายไปค่ะ เจออะไรคะ เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งค่ะ
มันไม่ถึงไง
ลำใหญ่ค่ะใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
นี่เหรอ
ฮะเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่มาก โอเคเจอแล้วเหรอคะ แล้วตำรวจเจอคุณผู้ร้ายไหมคะ
เอาผู้ร้ายไปแอบก่อน
โอเคได้ ได้คนที่ขโมยก้อนหินไปค่ะ เห็นเขาปั่นจักรยานหนีไปค่ะ จักรยานอยู่ไหน โอ้โห
โดนเป็นนัดหนึ่ง
เขาแอบไป อยู่ที่ร้านซักอบรีด
ไม่โดน
ไม่โดนเก็บกระสุนค่ะ เป็นตำรวจหรือเป็นนายพราน
ตามอยู่
โอ้โหจับโจรได้แล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะขอบคุณนะคะคุณตำรวจ